จะแบบไหนจะอย่างไรก็ตามทีมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วจะใช้ประโยคไหนสรุปก็ตามทีมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ดังนั้นทุกอย่างไม่มีข้อกังขา ไม่มีสิ่งที่ต้องกังขาอะไรหลงไม่หลงก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วหลงไม่หลง อย่างเนี้ยจะไหม้ไม่ไหม้ก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว
ค่ะ
จะไหม้บ้างไม่ไหม้บ้างก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วจะไกลจะใกล้อะไรจะไม่มีขอบเขตหรือมีขอบเขตกันอย่างไรก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วเหมือนเดิม
ค่ะ
ดังนั้นทุกอย่างไม่มีข้อตำหนิ
ค่ะ
ไม่มีภาวะตำหนิ
ค่ะ
จะเกลี้ยงไปด้วยกันการโปรดก็จะเกลี้ยงไปด้วยกัน
ค่ะ
จะหลงไม่หลงก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ดีๆมันจะหมดจดไปเลย
ค่ะ ไม่ติดไม่ขัดอะไร
ใช่มันจะไม่ติดไม่ขาดไปเลยเกลี้ยงเกลาไปเลยวิโมกไปเลย
ค่ะ
อย่างเนี้ย มันจะตรงต่อที่มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้วอนิจจังอนัตตา ทุกขังตามธรรมชาติทุกที่มันไม่เอาในทุกอยู่แล้ว ทุกอนิจจังทุกทิ้งทุกทุกแล้วไปในทุก
ค่ะ
ทุกอนิจจังในทุกทุกแล้วไปในทุกทุกแล้วแล้วไปในทุกทุกแล้วไปในทุกทุกทิ้งในทุกเองทุกทิ้งในทุกเองทุกที่ไม่เอาทุกอยู่แล้ว อนิจจังทุกขังอนัตตา อนัตตาที่ไม่ใช่การเอากันอยู่แล้วในอนัตตา อนิจจังก็ไม่ใช่การเอากันอยู่แล้วในอนิจจัง ทุกสิ่งอย่างที่ไม่ใช่การเอากันอยู่แล้วในสภาพมันเองทั้งหมดทั้งสิ้น
ค่ะ
นั้นจะหลงและไม่หลงก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ต่อให้หลงกันแบบไหนอย่างไรมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วในหลงมันเอาไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ต่อให้ยึดกันอย่างไรมันก็ไม่ยึดอยู่แล้ว จะยึดไม่ยึดมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วในยึดในไม่ยึด
ค่ะ
ต่อให้หลงยึดขนาดไหนมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ในความหลงยึดนั้น ยึดก็อนิจจังยึดก็อนัตตาไม่มีอัตตาของจริงหรอก
ค่ะ
<laughs> แต่นั้นไม่ต้องไปหลงละอัตตามันยุ่งยากในสังสารวัฏเนี่ยมันไม่มีอัตตาของจริงหรอก
อืม
มีแต่คิดไปเอง
ค่ะ
<laughs> มันไม่มีอัตตาของจริงหรอกนะ ต่อให้หลงติดหลงยึดกันแบบไหนอย่างไรก็ตามทีมันไม่มีความหลงของจริงหรอก หลงก็อนัตตาหลงก็อนิจจังในหลงหลงก็อนัตตาในหลง เพียงแต่ดันทุลังกันไปเอง
ค่ะ
จะดันทุลังกันอย่างไรมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่จะยึดได้ในดันทุลังอยู่แล้วเหมือนกัน ทุกอย่างจะแบบไหนอย่างไรก็ตามทีมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วไม่ใช่การเอาอยู่แล้วจะโปกกันแบบไหนอย่างไรก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว
ค่ะ
ต่อให้หลงเอามันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วในหลงเอานั่น
เป็นเช่นนั้น
เป็นเช่นนั้นเลย
ค่ะ
ต่อให้พูดกันจนตายอัตตาตัวตนตัวตนมันก็ไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ตัวตนจริงอยู่แล้ว
อืม
อนัตตาทุกอนูธาตุ ดังนั้นมันไม่มีตัวตนของจริง
ค่ะ
ดังนั้นมันจะไม่เกี่ยวอะไรกับอัตตาหรืออนัตตา มันจะไม่เกี่ยวกับหลงหรือไม่หลงไม่เกี่ยวกับนิจจังหรือไม่นิจจัง ไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์ ไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึด จะไม่เกี่ยวแต่นั้นจะไปยึดจะไม่ยึดกันอย่างไรก็ตามทีก็ไม่เกี่ยว จะหลงไม่หลงก็อย่างไรก็ตามทีก็ไม่เกี่ยว มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้วไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ทั้งนิพพานทั้งสังสารวัฏมันไม่ใช่การเอาอยู่
ค่ะ มันเหมือนจะเกลี้ยงไปเรื่อยๆเกลี้ยงไปเรื่อย
เกลี้ยงไปเลย อย่างนี้
มันใช้ทิฏฐิความคิดไปไม่ถึง มันไม่สามารถจะอธิบายได้
เดี๋ยวมันก็ไม่เกี่ยวกับอนิจจังไปเองไม่เกี่ยวกับทุกขังไม่เกี่ยวกับอนัตตาไปเอง ไม่เกี่ยวกับอนิจจังไปเองไม่เกี่ยวกับทุกขังไปเองไม่เกี่ยวกับอนัตตาไปเอง แต่นั้นจะโปรดกันอย่างไรจะโปรดหรือไม่โปรดกันอย่างไรก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วเหมือนเดิม ดังนั้นสัจธรรมและบทสรุปทุกบทสรุปมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วในบทสรุปทั้งหลาย สรุปแล้วก็แล้วไปสรุปทิ้งสรุปสรุปไม่เอาสรุป สรุปทิ้งสรุปสรุปไม่เอาสรุปสรุปแล้วก็แล้วไปในสรุปเอง
ค่ะ เป็นใช่ไหม
เป็นนั้น แต่นั้นก็ ตามนั้น
เคลื่อนไหวปวดเรื่อยๆ
โปรดกันไป จะโปรดกันแบบไหนจะโปรดกันอย่างไรมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วในการโปรดก็โปรดไป สิ่งที่ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วนะก็โปรดไป
เป็นฐานที่ไม่ใช่การเอาเป็นฐานเลย
เป็นฐานเลย จะตื่นแม่มากตื่นน้อยมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วจะโพร่งไม่โพร่งก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้วจะว่างไม่ว่างก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว อยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างนี้ จะไปเลือกเอามันก็ผิดเพี้ยนไปเรื่อยลำบากไปเรื่อยอย่างนี้ดีกว่านะ จะไปเลือกเอามันก็ยากไปเรื่อยลำบากไปเรื่อย จะไปเลือกเอาหลงเลือกเอาไม่หลงก็เรียบร้อยแล้วก็ยากไปเรื่อย จะหลงเรื่องจะไม่หลงมันก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ทั้งหลงไม่หลง อยู่แล้วเลย จะมาเอาจะมาไม่เอาก็ลำบากทันที
ค่ะ ไม่มีอะไรจะถามไม่มีอะไรจะพูด ค่ะ
จะมาหลงจะมาไม่หลงลำบากทันทีเลย
ค่ะ
ยากขึ้นทันทีลำบากทันที
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับหลงไม่เกี่ยวกับไม่หลง จะหลงไม่หลงก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว หลงไม่หลง จะเกี่ยวไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ก็ ตามนั้น
ค่ะ ความคิดหกรอบ
นอกจากว่า ให้เจ้ากรรมนายเวรของภูมิชั้นสูง ก็ใช้น้ำ ให้เจ้ากรรมนายเวรของภูมิชั้นสูงก็ใช้น้ำเป็นสื่อ แต่ภูมิชั้นสูงร้อนไม่ต้องใช้น้ำ ภูมิชั้นกลางชั้นล่างใช้น้ำเป็นสื่อ แต่เวลาให้กับเจ้ากรรมนายเวรของทุกหมู่เหล่าใช้น้ำเป็นสื่อด้วย เป็นไรไม่จี
เหม็นหมาขี้เรื้อนขึ้นเลย
ไปเลยไปเดินไปเดินไม่ต้องมาแถวนี้หรอกมึงนั่นแหละตามมึงนั่นแหละไป
กลิ่นน้ำเลือดน้ำหนอง
ไม่เกี่ยวกับไม่ใช่อะไรในไม่อย่างเงี้ย มันจะได้งดใช้จิตหยาบๆงดใช้ดูหยาบๆงดใช้รู้หยาบๆมันจะได้ไม่มัวแต่ใช้ดูใช้รู้หยาบๆใช้จิตหยาบๆ จะได้ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตสิ่งที่ไม่ใช่ดูสิ่งที่ไม่ใช่เห็นสิ่งที่ไม่ใช่รู้ นิโรธนิพพานล้างว่างล้างดับล้างสิ่งที่ไม่ใช่รู้สิ่งที่ไม่ใช่เห็น สิ่งที่ไม่ใช่จิต สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อะ มันจะเริ่มทิ้งไอ้ รู้หยาบหยาบเห็นหยาบหยาบ จิตหยาบหยาบ มันจะเริ่มทิ้งลักษณะอะไรกับอะไรไปเรื่อยๆ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่ ล้อมกันไปมันเหมือนกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดรับสมัครแล้วไป อย่าไปใช้เลยดูหยาบหยาบรู้หยาบหยาบเห็นหยาบหยาบมันโปรดไม่ได้หรอกมันก็หยาบเหมือนกัน สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มัน เรื่อยๆ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่เรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างช่วยกันมันเอง มันพร้อมไปกับสรรพสิ่งแหละ เนี่ยปากไม่ดีกับวัดวาศาสนา ตำหนิคนเข้าวัด เข้าวาเลย มา พอมาถึงท่านท่านก็ไล่ตะเพิดไปเลย กรรมตามกรรมมัน ไม่มีกรรมตัวนี้ท่านไม่ได้ไล่ไปหรอกตามกรรม สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเต็มที่หน่อย มันจะได้เลิกตาหยาบๆเห็นหยาบๆรู้หยาบๆสักที มันจะได้ตรงต่อการดับให้ว่าง ล้างให้ดับล้างให้ดีๆ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่อะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่อะ ให้มันยิ่งกว่าตาหูหน่อยให้มันยิ่งกว่ากายยิ่งกว่าจิตหน่อยถ้ามาอยู่แค่กายแค่จิตกับสรรพสิ่งมันก็หยาบก็หยาบไปเรื่อย แล้วมันก็จะได้โปรดไปโดยรอบเองดับล้างไปโดยรอบเองเพราะว่ามันก็โดยสังสารวัฏก็โดยรอบอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเน้นในทิศไหนทางไหนมันสังสารวัฏมันรอบอยู่แล้วมันโดยรอบอยู่แล้ว ขอให้ไม่เกี่ยวกับไม่มันเต็มที่ ที่ไม่ใช่อะไรในไม่มันเต็มที่หน่อย มันเต็มที่ไว้เรื่อยๆมันจะได้นิโรธเต็มที่ ดับล้างเต็มที่ว่างล้างเต็มที่ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่มันเต็มที่หน่อยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเต็มที่หน่อย ที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เต็มที่ ที่มันไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่มันเต็มที่ เรื่อยๆ มันก็ดับล้างโดยรอบไปเองเพราะสังสารวัฏมันรอบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอย่าไปมุ่งเน้นใช้รู้หยาบหยาบใช้ดูหยาบใช้เห็นหยาบหยาบใช้ กายใช้จิตหยาบหยาบอะไร เพราะมันหยาบมันจะโปรดไม่ได้ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ย สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่เนี่ยมันจะไม่เกี่ยวการใช้จิต จะดับล้างไปเลยว่างล้างไปเลย มันจะดับล้างไปเลยว่างล้างไปเลยมันไม่เกี่ยวกับการใช้จิต จิตที่มีอยู่แล้วก็มีไปแต่มันจะไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับการใช้จิตนะมันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเองเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ย สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่เนี่ยเต็มที่ เรื่อยๆเปิดหูเปิดตาเหมือนเดิม เปิดไม่เอาเปิด มันก็จะเปิดแบบไม่เอาไปเอง